นี่ก็อยู่ในช่วงเทศกาล วันแม่ วันแม่แห่งชาติแม่ของเราและแม่ของชาติ แม่แห่งชาติวันที่สิบสองสิงหาคม นะจ๊ะ แม่ของเราในทุกวัน เกิดเป็นกาจ้ะ
เกิดเป็นกาต้องร้องกากา เกิดเป็นมาต้องร้องฮีฮี เกิดเป็นคนที่ดีแสนดีไม่ต้องร้องฮีฮีไม่ต้องร้องกากา
รู้ไหมที่ได้เกิดเป็นคน ก็เพราะทุกคนนั้นมีมารดา จึงได้ร่างกายอย่างนี้ออกมามีสติปัญญารู้ผิดชอบชั่วดี แค่นี้ก็มีพระคุณหนักหนา บุญคุณล้นฟ้าใหญ่กว่าทองนาที เร่งรีบกราบเท้าท่านสักคนดีแม้ท่านพูดดีดีพูดบ่อยๆแค่นี้ก็งอน เกิดเป็นกาต้องร้องกากา เกิดเป็นมาต้องร้องฮีฮี เกิดเป็นคนนี้ดีแสนดีไม่ต้องร้องฮีฮีไม่ต้องร้องกากา ที่จริงท่านไม่ได้บน ท่านกำลังบ่มอบรมสั่งสอนเลิกโกรธเลิกงอแงเลิกงอนแล้วไปออดอ้อนกราบท่านสักดีๆแม่จ๋า ลูกเลิกงอนแล้วแม่ แม่จ๋า ลูกจะเป็นคนดี แม่จ๋า ลูกจะเป็นคนดี ลูกจะเป็นคนดี คนดีที่โลกต้องการ แม่จ๋า ลูกเลิกงอนแล้วแม่ แม่จ๋า ลูกจะเป็นคนดี แม่จ๋า ลูกจะเป็นคนดี ลูกจะเป็นคนดี คนดีที่โลกต้องการ
อืม <laughs> หัวหน้าจะลองกากาเปล่าจ๊ะ อ๋อเปล่านะ อ๋อล้อแม่นะอ๋อ Uniform การสร้างบารมีนี่นะ มีเพียงอย่างเดียวคือ Uniform ของกายมนุษย์ เท่านั้นแหละที่จะสร้างบารมีได้ อย่างอื่นไม่ได้ไม่ได้ รูปร่างหรือ Uniform ที่เป็นของกลางๆนะ ซึ่ง เขามีผู้ออกแบบนะแต่เราจะเพิ่งไปรู้เลยว่าใคร เอาว่าเรา เราคิดว่าอย่างนั้นก่อนกันแล้วกัน นะจ๊ะ รูปร่างนี่สำคัญนะ ถ้าเข้าผิดนี่ยุ่งเลยนะ <laughs> ร้องกากาทีเดียวนะ <laughs> ร้องฮีฮีทีเดียวแหละนี่ ไอ้ผิดและถูกมันขึ้นอยู่กับ วิบากกรรม ในตัวของกายละเอียดนะ มันจะเหมาะกับ Uniform ไหนเนี่ย มันจะดึงดูดก็หากันนะ ดูดฟุดไปเลย นี่ <laughs> แต่หัวหน้าชั้นไป เล็งดูโอ้บ้านนี้อบอุ่นเหลือเกินแล้วไปเกิดในฟองไข่ <laughs> ออกมาลองเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่างนี้เอายุ่งเลยนะ <laughs> นี่นะ เออเราสามารถเรียนรู้ได้ว่าใครเป็นผู้ออกแบบนี่นะ ใครเป็นผู้ออกแบบชีวิต
เรา
อืม
ออกแบบชีวิต